ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย เก้าพารวย เซียนหวยพารวย จะพาพี่น้องครับมาติดตามครับผม ลาวพัฒนา ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาครับผม ในงวดที่ผ่านมา วันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2567 เลขที่ออก 737206 ครับ 3 ตัวบน 206 2 ตัวล่าง 72 ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผม ท่านใดที่โชคที่หมานกันเนาะครับเนาะ บ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่บ่ทันโชคทันหมานครับผม เข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ ก็อย่าลืมครับผม กดติดตามกันเอาไว้ครับผม ครับ มื้อนี้บ่าวแหลมจะพาพี่น้องครับไปติดตามเนาะครับเนาะ ครับ กับแนวทางลาวพัฒนาครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ จะมีตัวใดกันบ้างเนาะครับเนาะ ครับ ไปเบิ่งครับผม ผลงานในงวดที่ผ่านมากันก่อนครับพี่น้องครับ ครับผม สำหรับพี่น้อง FC ครับผม ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มครับผม ครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับพี่น้อง ID ไลน์ครับผม 098 ขอประทานอภัยครับผม 090 983 9601 090 983 9601 ครับผม บ่าวแหลมพารวยครับผม ยินดีต้อนรับพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ท่านใดสนใจหวยหุ้นครับผม ครับ หน่อยๆ ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ฟันให้เน้นๆ กันเลยกะครับ เข้ามาอยู่ในกลุ่มเนาะครับเนาะ ครับ บ่ว่าจะเป็นลาว บ่ว่าจะเป็นไทยครับผม ครับ เน้นๆ เลยครับผม ครับ กะในกลุ่มกะบ่าวแหลมให้แนวทางตั้งแต่ครับผม แต่เช้าเลยพี่น้องครับ กะเข้ามาดูแลกลุ่มตั้งแต่ตี 4 ครับผม ครับ จนถึงเนาะครับเนาะ ครับ เกือบจะเที่ยงคืนพุ้นแหละครับ แต่ละมื้อของทุกมื้อเลยครับพี่น้อง ครับ บ่าวแหลมจะคำนวณหวยลงให้พี่น้อง FC ครับผม เบิดมื้อครับผม ครับ ถามว่าสถิติของหวยดีหรือเปล่าเนาะครับเนาะ ครับ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าครับ เป็นที่น่าพอใจครับผม ครับ ตั้งแต่เช้าจนฮอดช่วงบ่ายๆ ครับผม ก็เข้ามาตลอดครับพี่น้อง ก็มีหลุดครับ บางสี่ห้าหุ้นครับผม ช่วงบ่ายมาเลยครับผม จนฮอดฮานอยก็มีหลุดครับผม หลุดยาวช่วงหนึ่งครับ ก็มีมาเข้าอีกช่วงเย็นมาหากลางคืนมาหาดึกเนาะพี่น้อง ครับ สำหรับพี่น้อง FC ที่อยู่ในกลุ่มก็จะรู้ครับผม ครับ พี่น้อง FC ท่านใดครับผมมีกลุ่ม หรือว่าครับอยากลองมาเบิ่งแนวทางอยู่กลุ่มของบ่าวแหลมครับผม ก็แอดไลน์เข้ามาครับพี่น้อง ครับ ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาของพี่น้อง FC นะครับเนาะ ครับ ไปเบิ่งครับผม ผลงานของบ่าวแหลมในงวดที่ผ่านมาครับผม ครับ บ่าวแหลมฟัน 9 นะพี่น้องครับ ซึ่งปกติครับผมบ่าวแหลมจะฟัน 0 ครับพี่น้องครับ แต่ว่าที่หนีสูตรแหน่จักหน่อย เพราะว่า คำนวณหลายครับพี่น้องครับ คำนวณหลายคิดมากเนาะครับเนาะครับ ซึ่งการเฮ็ดแนวทางบางครั้งก็ครับ การวิเคราะห์หลายก็เข้า การวิเคราะห์หลายก็หลุดเด้อพี่น้องครับ ก็เสียดายอยู่ครับ ก็เลยมาเน้น 90 ครับผม 80 ให้พี่น้อง FC ครับผม เพราะว่าโดยปกติจะฟัน 0 ครับผม แล้วก็ฟัน 08 เนาะพี่น้องครับ 08 ก็จะขึ้นเป็น 09 ครับผม ก็จะลงครับผม ครับ แต่ว่า 90 เนาะพี่น้อง ตอนช่วงครับผม ยามมื้อแลงครับผม กะกันไว้ให้พี่น้อง FC ในกลุ่ม 06 เนาะครับเนาะ ครับ ท่านใดครับผม ครับ อยู่ในกลุ่มก็จะโชคดีไป รอดตัวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหวยมันหลุดครับพี่น้องครับ อ่ะ งวดนี้มีตัวใดกันบ้างครับผม ก็ฝากพี่น้อง FC กันเนาะครับเนาะ ครับ เข้ามาแล้วก็ครับผม อย่าลืมกันครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะครับเนาะ ให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยครับผม ก้าวพารวย เซียนหวยพารวยครับผม ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับครับผมหวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ในมื้อนี้ครับผม ครับ ที่ 2 ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องจะรู้ผลครับผม ก็คือวันพุธที่ 12 มิถุนายน 2567 ลาวพัฒนา ครับ สำหรับมื้อนี้จะพาพี่น้องครับไปติดตามนะครับเนาะ แนวทางของบ่าวแหลมพารวย ครับ อ่ะ ไปเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนเนาะครับเนาะ บนล่าง บนล่างวิ่งรูด ครับ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ ฟันให้พี่น้องเอฟซีครับผม ตัวเดียวเหมือนเดิมครับผม แต่ว่าฝากพี่น้องเนาะครับเนาะ สายวิ่งสายรูดพิจารณากันเบิ่งบ้าง งวดว่างหันนี่ครับผม บ่าวแหลมในสูตรฟันศูนย์เด้อพี่น้องครับ เข้าเต็มๆ เลยเด้อครับผม ครับ แต่ว่าคำนวณหลายโพดครับผม ครับ มื้อนี้ก็เลยครับผม ครับ บ่คิดหยังหลาย ฟันตามสูตรไปเลยครับผม ครับ โอกาสพลาดยากคือกันครับพี่น้อง ครับ สำหรับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะ แต่ว่าครับ ตามสถิติครับ ถือว่าเดินดีครับพี่น้อง ฝากให้พิจารณากันเบิ่ง หลายท่านก็สิว่า อันเลขตัวเดียวเป็นหยังคือจั่งตีตารางออกกว้างแท้เนาะครับเนาะ หาความงามอยู่พี่น้อง <laughs> เอาฝากกันไว้เด้อครับผม เลขหนึ่งเด้ออยู่ในนี้ครับผม บ่อยไปไสมื้อนี้ ตีตารางไว้แล้ว เอา <laughs> มืดตึบจั่งซั้นบ่าวแหลม <laughs> ขอประทานอภัย เอาครับ เอาฝากเอาไว้นี่เด้อพี่น้อง สายวิ่งสายรูด ขออนุญาตนิดนึงครับผม ขยับโต๊ะก่อนครับ ไปเบิ่งครับผม สำหรับจับคู่ครับ ก่อนไปเบิ่งจับคู่ ไปเบิ่งตัวฟันกันเลยครับพี่น้องครับ ฟันเน้นๆ ครับพี่น้อง ให้พี่น้องเอฟซีกันเลยเนาะครับเนาะ 14 เน้นๆ ครับผม ไผมักไผชอบเนาะครับเนาะ กะพิจารณาเบิ่ง บ่มักบ่ชอบกะสามารถเลื่อนผ่านได้ครับพี่น้อง ครับ สำหรับแนวทางบ่าวแหลมครับผม ตัวเด่นตัวเน้นนี่ จริงๆ นี่ให้คู่เดียวนี่พี่น้องกะ ครับผม ลุ้นกันได้เลยเด้อครับผม ครับ เพราะว่า ตามสถิติที่บ่าวแหลมเฮ็ดหวยลาวมาเนาะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นหวยลาว หวยหุ้น หวยรัฐบาลไทยครับผม ครับ แนวทางจะขยับจากเลข 14 นี่บ่ไกลครับพี่น้องครับ ลองเบิ่งกันครับพี่น้อง งวดนี้เนาะครับเนาะ ครับ จะไกลหรือใกล้ครับ เดี๋ยวรู้กันครับผม 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณครับ จะเป็น 14 หรือว่าจะเป็น 15 ครับผม หรือว่าจะเป็น 04 เนาะครับเนาะ หรือว่าจะเป็น 24 นี่แหละคือปัญหาครับผม ครับ แต่ว่าก็อย่าหนีหลายปานนั้นพี่น้อง มันหลายคู่เนาะครับเนาะ ครับ เน้นๆ โลดครับผม ครับ ปกติพี่น้องกะ ครับผม ลองลากกันเบิ่งครับพี่น้อง ก็คือ 14 15 16 ครับพี่น้อง แค่สามตัวเท่านั้นเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าไผอยากลากครับพี่น้องลองสังเกตเบิ่งครับ กะตามที่บ่าวแหลมสังเกตมากะเข้าครับผม แบบลากมีหลายรอบครับพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งตัวกันที่บ่าวแหลมครับให้เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวกันชุดกันมีอีกสามคู่แค่นั้นครับพี่น้อง ให้เลขบ่หลายครับผม 39 91 34 ครับผม ครับ สำหรับ 19 กะฝากพี่น้อง FC กันทุกผู้ทุกคน อย่าลืมครับผม 91 61 นำเด้อครับผม ครับ เลข 9 บ่าวแหลมนี่ครับผมจะเป็นเลข 6 บ่อยครั้งมากเลยพี่น้องครับ บ่าวแหลมก็เลยต้องครับ บ่ให้พี่น้อง บ่อยากผิดพลาดเนาะครับเนาะ ครับ เพื่อความบ่ประมาทเฮากะกันกันเอาไว้ ครับ อ่ะ สำหรับ 4 นี่ก็มี 7 มี 1 เนาะพี่น้องครับผม สำหรับการแปลงตัวเลขนี่ก็ยังใช้ได้เนาะครับเนาะ กับแนวทางครับผม อ่ะ ฝากเลข 3 ตัวอีกครับพี่น้อง 391 314 914 ครับ มื้อนี้ทรงสะอาดตาเว้ย แนวทางนี่สงสัยพี่น้องครับ ย่านเข้าเต็มๆ อยู่ดอก ทรงงามตาดี ตัวเลขก็ดี อ่ะ จังใดก็ฝากกันไว้ครับผม แคปหน้าจอกันครับพี่น้อง FC ครับ สำหรับพี่น้องที่กำลังติดตาม กำลังรับชมกันอยู่นะครับเนาะ ครับ ก็อย่าลืมกันครับพี่น้อง เข้ามาแล้วครับผม มักชอบคลิปแนวทางของบ่าวแหลม อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้เนาะครับเนาะ ครับ กับหวยลาวพัฒนาครับผม ครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง วันพุธที่ 12 มิถุนายน 2567 ครับผม ครับ ขอให้พี่น้อง FC ของบ่าวแหลมครับผม โชคหมานร่ำรวย ปังๆ กันทุกคู่ทุกคนครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม